หากใครที่กำลังมองหาหูฟัง True Wireless ที่เน้นเสียงกลางไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เสียงร้องหรือเสียงเปียโนแล้วก็ผมขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ Noble Falcon ANC ซึ่งต้องบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ munkong online รีวิวกันอีกครั้งนะฮะ แล้ววันนี้นะครับเราจะอยู่กับหูฟัง True Wireless กันอีกสักรุ่นนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของทาง Noble Audio นะครับ แล้วก็ต้องเป็นตัวที่เพิ่งมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะ นั่นก็คือ Falcon ANC นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าในรุ่นนี้นะครับเขาจะอยู่ตรงกลางเลยนะ ระหว่างในรุ่น Falcon Pro กับตัว Focus Pro นั่นเองนะฮะอยู่ตรงกลางยังไงนั้นนะครับขอเกริ่นให้ทราบนิดนึงแล้วกันนะหลายท่านอาจจะเคยได้ลองไปแล้วนะครับ อย่างเช่นตัว Falcon Pro นะครับในรุ่นนั้นเนี่ยก็จะมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของย่านเสียงสูงนะครับที่มีความชัดเจนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับส่วนในรุ่นที่เป็น Focus Pro นะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของย่านเสียงต่ำนะฮะที่ให้เบสลูกใหญ่หนักแน่นนะครับมีพลังแต่ว่าในรุ่น Falcon ANC นี้นะครับเขาก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะจูนมาเพื่อเน้นเสียงกลางโดยเฉพาะเลยนั่นเองครับเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Falcon ANC ตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เอาละครับเรามาดูในส่วนของตัวแพ็กเกจกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับแพ็กเกจของ Noble เนี่ยเราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะมาในรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็เป็นธีมแบบสีน้ำเงินนะครับแต่รอบนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Falcon ANC นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับสังเกตดูตรงมุมตรงนี้นะครับก็จะมี aptX Adaptive นะครับ bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็รองรับในส่วนของ Snapdragon Sound ด้วยนะครับเป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะมีสเปคบอกคร่าวๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูสเปคเต็มๆกันอีกทีนะฮะจะให้ดู accessory ข้างในกล่องกันก่อนนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะ เปิดขึ้นมานะครับก็จะเจอกับตัวที่เป็น Quick Guide นะครับอันนี้เขาก็จะมีบอกวิธี pairing วิธี reset ด้วยนะครับก็สามารถดูจากใน Quick Guide นี้ได้เลยนะฮะ เปิดออกมานี่เลยเราก็จะเจอกับตัว เคสนะครับแล้วก็มีหูฟังอยู่ด้านในซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณผู้ชมแกะกล่องออกมาตอนซื้อมาใหม่ๆก็ตัวหูฟังมันจะอยู่บริเวณนี้นะแต่อันนี้คือตัว demo ที่ผมเอามาทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีเป็นกล่องใส่ accessory นะครับก็คือเขาจะมีเป็นสายชาร์จนะครับที่เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C มาให้หนึ่งเส้นนะครับมี ซองมาให้ด้วยนะครับ เป็นซองผ้ากำมะหยี่นะครับ ก็จะมีโลโก้ของ Noble Audio นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาแบบตัวเคสเนี่ยนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะเผื่อเราต้องการจะพกพานะครับ แล้วก็กลัวแบบ เคสจะเป็นลงเป็นรอยอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มีซองมาให้ด้วยนะฮะถัดมานะครับผมเราก็จะมีเป็นตัวจุกนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นจุกโฟมนะฮะในแพ็กเกจเขาให้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม คู่ด้วยกันนะครับ เป็นในส่วนของตัวจุกโฟม แล้วก็ ต่อมาก็จะมีเป็น ตัว Ear Wing นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นจุกซิลิโคนแบบพิเศษก็คือเป็นจุก Spin Fit นั่นเองนะฮะซึ่งจุก Spin Fit นะครับก็จะเป็นรุ่น ซี พี สามหกศูนย์ นั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเขาทำกับร่วมมือกับทาง Noble ด้วยนะครับ แล้วก็ เลยเป็นตัวแกนที่เป็นสีออกฟ้าๆสีน้ำเงินหน่อยนะฮะก็จะดูสวยดีนะครับ แล้วก็ ตัว Ear Wing นะครับ อันนี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะเลือกใส่ใช้งานได้นะครับ ก็จะมีแบบธรรมดานะครับผมคือแบบไม่มีตัว wing ขึ้นมาให้นะฮะแล้วก็จะมีเป็นตัว wing สั้นกับ wing ยาวนะครับผมก็จะมีอยู่ที่ตัวหูฟังด้วยอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของ Accessory นะฮะก็จะมีตัว หูฟังเคสนะครับ มีซองผ้าสายชาร์จ มีจุกโฟม มีจุก Spin Fit แล้วก็ Ear Wing นั่นเองครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวรูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือเริ่มจากตัวเคสเลยนะฮะเคสของตัว Noble Falcon ANC นะครับก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ลักษณะจะออกแนวแบบคล้ายๆหม้อหุงข้าวนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีดีไซน์ที่ดูน่ารักดีนะ คือลักษณะของเขาเนี่ยนะครับมันจะเป็นพื้นผิวแบบผิวด้านนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบ glossy นะครับสีน้ำเงินที่เป็นโลโก้ของ Noble ด้วยนะฮะส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับจำนวน สี่ ดวงด้วยกันนะฮะก็จะเป็นบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวเคสนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จไฟนะครับ ก็ใช้สายชาร์จที่เขาให้มาก็ได้นะครับ หรือถ้าเรามีอยู่แล้วก็ใช้ที่เรามีอยู่ได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวเคสของ Falcon ANC นะครับยังรองรับเรื่องของการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ เวลาที่เรา มีแท่นชาร์จแบบไร้สายนี่ก็สามารถเอาไปวางบนแท่นเพื่อชาร์จแบบไร้สายได้ทันทีครับ เปิดมาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะฮะด้านในเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเป็นตัวหูฟังนะครับวางอยู่แบบนี้นะครับเป็น รูปทรงที่ค่อนข้างแปลกตาแต่ดูสวยงามนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงหูฟังนะ ให้สังเกตดูนะครับ มันจะมีปุ่มข้างในนะครับ มีปุ่ม reset อยู่หนึ่งปุ่มนะครับ ปุ่มนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นถ้าเกิดว่าเรากดลงไปหนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะแสดงสถานะแบตเตอรี่ของตัวเคสนะครับ ถ้ากดสองครั้งเนี่ยก็จะ เป็นในส่วนของการ pairing นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นั่นเองนะฮะแต่ว่าในกรณีที่เราซื้อไปเปิดมาใช้งานครั้งแรกเนี่ยนะครับเขาจะเป็น auto pairing ให้เลยนะครับแต่ว่าพอเราต้องการเปลี่ยนไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกดตรงปุ่มนี้นะครับสองครั้งติดกันเพื่อเปิด pairing นั่นเองฮะมาต่อกันที่ตัวหูฟังเลยดีกว่านะครับจะสังเกตดูว่ารอบนี้เนี่ยนะครับตัวหูฟังของเขาเนี่ยมีรูปทรงที่ดูเท่นะผมว่ามันดูแปลกตาไม่เหมือนกับหูฟัง True Wireless รุ่นอื่นๆหรือว่าไม่เหมือนกับตัว Falcon หรือ Focus Pro นะครับที่เคยออกมาก่อนหน้านี้เลยนะฮะรอบนี้นะครับก็ยังคงเป็น รูปทรงที่ดูมีความโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานอยู่นะครับส่วนตรงบริเวณ faceplate ที่เป็นสีฟ้าๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบสัมผัสนะครับก็ใช้ควบคุมการทำงานต่างๆนะฮะส่วนบริเวณด้านล่างนะก็จะเป็นในส่วนของตัวรูของไมโครโฟนนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัว แถบแม่เหล็กนะครับเป็น contact สำหรับชาร์จแบตเตอรี่เวลาที่เราเก็บลงเคสนั่นเองนะฮะส่วนตรง แป้นหูฟังนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีเซ็นเซอร์นะครับก็มันคือ ear detection นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะตรวจจับการสวมใส่ของเราได้นะครับในส่วนของท่อนำเสียงนะครับก็สังเกตดูนะครับว่ามันไม่ได้มี ความสั้นหรือว่ายาวอะไรมากมายนะครับก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานครับเราสามารถที่จะใช้จุกอื่นๆเนี่ยมาสวมใส่แทนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจุก SpinFit ที่เขาให้มาอยู่แล้วนะครับหรือว่าเรามีจุกพวกเอ่อ Asla นะครับจุก E-Pro นะครับจุก Final นะครับหรือจะเป็นจุกของ Moondrop ตัว Spring Tip เราก็สามารถเอามาใช้ได้นั่นเองนะฮะต่อมานะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัว Earwing นะฮะที่ผมบอกว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับคือเราสามารถแกะออกมาแบบนี้ได้เลยนะซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ต้องการจะใช้ Earwing ก็เลือกเป็นแบบอันธรรมดาได้นะครับที่มันไม่ตัวไม่มีตัวปีกยื่นออกมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการนำไปออกกำลังกายนะครับหรือว่าต้องการความกระชับเพิ่มเติมเนี่ยเราก็เลือกแบบนี้ได้นะครับใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยยึดเกาะหูให้มี fitting ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ มาต่อกันที่สเปคกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้ทาง Noble นะครับก็จัดสเปคมาให้แบบจัดเต็มเลยนะฮะซึ่งเริ่มต้นกันด้วยนะครับตัวชิปเซตของเขาก่อนเลยนะครับก็จะเป็นของ Qualcomm นะครับเป็น คิว ซี ซี สามศูนย์ห้าหก นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะรองรับตัว Snapdragon Sound ด้วยนะฮะแต่ว่ายังรองรับเฉพาะสมาร์ทโฟนแค่บางรุ่นก่อนนะครับถ้าหากผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากรู้ว่าเจ้า Qualcomm Snapdragon Sound เนี่ยนะครับมันรองรับในสมาร์ทโฟนรุ่นไหนบ้างนะครับก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Qualcomm ดูได้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็น bluetooth นะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับรองรับ codec ที่ค่อนข้างครบทีเดียวนะมีทั้ง เอส บี ซี นะครับ เอ เอ ซี aptX แล้วก็รวมถึง aptX Adaptive ที่รองรับไฟ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของตัว driver นะครับรอบนี้ทาง Noble ก็จะใช้เป็น driver Dynamic นะครับที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือจะเป็นขนาด สิบมิลลิเมตรนะครับโดยเป็นตัว diaphragm แบบ Titanium Dual Layer ด้วยนะครับซึ่งทาง Wizard นะครับหรือดรจอห์นโมตันเนี่ยนะครับก็มีการ custom ตัวสเปคนี้ขึ้นมานะเพื่อให้ปรับจูนเสียงได้เหมาะสมกับตัว Noble Falcon ANC ตัวนี้นั่นเองนะฮะ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เองนะครับก็ถือว่าสามารถที่จะเล่นต่อเนื่องได้ค่อนข้างยาวนานทีเดียวนะครับซึ่งทางสเปคของ Noble นะครับเขาระบุเอาไว้ว่าตัว Falcon ANC นะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดที่ความดังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะสามารถเล่นต่อเนื่องได้สูงสุดที่ แปดจุดห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิด volume แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตามสเปคของเขาเนี่ยจะเล่นต่อเนื่องได้อยู่ที่ หก ชั่วโมงนั่นเองครับส่วนตัวเคสนะครับก็สามารถชาร์จหูฟังครับจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยได้อีก สี่ รอบด้วยกันครับแน่นอนครับว่าเขาให้ ear wing มาแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปใส่ออกกำลังกายได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวหูฟังนี้นะครับก็จะเป็นมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับสามารถโดนละอองน้ำโดนเหงื่อได้นิดหน่อยด้วยเช่นกันครับในส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับก็ตามชื่อรุ่นของเขาเลยนะครับก็จะมาพร้อมกับระบบ เอ เอ็น ซี หรือ Active Noise Cancelling นั่นเองนะครับสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะครับแล้วก็มาพร้อมระบบ Hear Through นะครับที่เราสามารถเปิดรับเสียงภายนอกได้นั่นเองนะฮะนอกจากนี้นะครับตัวหูฟังรุ่นนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์พร้อมกันได้ สอง เครื่องเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบใช้งานกับสมาร์ทโฟน สอง เครื่องเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อไว้ได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับทาง Noble เองเขาก็ยังมีแอปพลิเคชันนะครับที่ออกมารองรับการปรับแต่งตั้งค่าต่างๆของตัว Falcon ANC นะครับโดยตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับจะใช้ชื่อว่า Noble Falcon ANC นั่นเองนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับ แล้วมาดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันกันต่อเลยดีกว่านะฮะสำหรับในรอบนี้นะครับเมื่อเราทำการดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จับตัวหูฟังเนี่ยมาเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนที่เราจะใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เข้าแอปได้เลยนะฮะทำตามขั้นตอนของเขาสักครู่นะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้าจอแดชบอร์ดของเขานะฮะเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าตัวหูฟังเนี่ยนะครับแต่ละข้างเนี่ยนะครับมีแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันอะไรอยู่นะฮะแอปพลิเคชันเขายังบอกด้วยนะครับว่าในขณะที่เราใช้งานอยู่นี้เนี่ยนะครับตัวไมโครโฟนเนี่ยมันทำงานอยู่ที่ข้างไหนนั่นเองนะฮะก็อันนี้จะขึ้นอยู่กับว่าเราหยิบหูฟังข้างไหนขึ้นมาใช้งานก่อนนะครับแต่ว่าค่า default ของเขาเนี่ยจะเป็นข้างซ้ายนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะมีเมนูปลีกย่อยให้เราปรับแต่งใช้งานได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ เห็นง่ายๆเลยก็คือจะเป็นตัวการปรับเสียงนะครับก็คือการตัดเสียงรบกวนนะครับเราจะมีให้เลือกเปิดปิดจากตัวแอปได้เลยนะครับเมื่อเราเลือกเปิดปิดแล้วเนี่ยนะก็ยังมี choice ให้เลือกนะครับว่าเราจะได้การตัดเสียงรบกวนมากน้อยขนาดไหนนะครับมีทั้ง low medium แล้วก็ high นะครับหรือเราจะเปิดเสียง hear through ก็ได้นะครับมีให้เลือกด้วยว่า ในขณะที่เราเปิดรับเสียงจากภายนอกเข้ามานะครับ จะยังให้เพลงเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าให้เพลงหยุดเล่นนะเพื่อที่ต้องการมีสมาธิเพื่ออยากจะฟังเสียงใครสักคนที่เขาพูดกับเราอยู่นะครับ เราก็สามารถติ๊กเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เช่นกันครับ เรายังสามารถที่จะเลือกระดับเสียงนะครับ ที่จะเล็ดลอดเข้ามานะครับ ให้เราได้ยินได้นะครับสามระดับนะครับ ทั้ง low medium แล้วก็ high เช่นเดียวกันเลยนะครับในส่วนของตัว อี คิว นะครับก็มีให้เช่นกันนะครับ เราสามารถที่จะแตะเข้ามาแล้วก็เปิดเพื่อปรับแต่ง อี คิว ได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าเราต้องกดเล่นเพลงก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาลองปรับเลื่อนดูนะครับ ว่าเราต้องการยก ย่านเสียงในช่วงไหนขึ้นมาเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ตามความชอบเลยนะฮะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว game mode นะครับ ซึ่ง game mode เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนเดียวกับของตัว multi point mode นะครับ ก็คือเขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเน้นในเรื่องของการเชื่อมต่อ สอง อุปกรณ์นะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็น low latency mode นะครับ ถ้าเราจะใช้งานระบบ low latency mode นะครับ เราต้องเลือกมาที่ low latency mode แบบนี้นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยนะครับก็จะมี delay ที่ต่ำลงนะครับ สามารถใช้ดูหนังแล้วก็เล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต่อมา infrared sensor นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ear detection นั่นเองนะครับ ตรวจจับการสวมใส่เราอยากจะถอดหูฟังออกแล้วให้เพลงมันหยุดเล่นก็ติ๊กเปิดไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีในส่วนที่เป็นการ custom พวกปุ่มกดด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตดูเนี่ยนะครับ ก็จะมี บอกเลยนะครับว่าค่า default ของแต่ละข้างเนี่ยนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับผม ถ้าอันไหนที่เปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีรูปลูกศรหรือสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เราสามารถแตะเข้าไปดูได้นะครับ ว่าเราอยากจะเลือกเปลี่ยนเป็นอะไรนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดในการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีรูปฟันเฟืองนะครับ เป็นในส่วนของ setting ก็คือมันจะเป็นรวม setting ทั้งหมดนะครับ คือเราสามารถเข้าไปดูแบบแยกย่อยทีละส่วนได้นะครับ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าดูแบบด้านหน้าตรงนี้ง่ายกว่านะครับ เราก็สามารถมาดูที่ตรงหน้าจอหน้านี้หน้าเดียวได้เลยนะฮะ โอเค ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วนะครับ นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือจะมีให้เราปรับแต่งได้ตามความจำเป็นที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างครบแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของ เอ่อ อี คิว นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ ปุ่มกดนะครับ รวมไปถึง การตัดเสียงรบกวนต่างๆ ก็มีให้ครบๆเลยนะฮะ ต่อมานะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำการทดสอบนะครับในเรื่องของ delay นะครับในเรื่องของไมโครโฟนนะครับแล้วก็เรื่องของการตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับว่าเจ้า Falcon ANC ตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ
My father and I went up into the hills. The rain was bad. Everything was wet. We crawled through the mud My bowstring got ruined. You were sleeping.
I was waiting for it to circle back. Now you're gonna have to cross the river to get it. Don't get your bowstring wet.
โอเคครับ นี่คือการ test เสียงไมโครโฟนของหูฟัง Noble Falcon ANC นะครับผม ในขณะนี้นะครับเราอยู่ในบรรยากาศที่เป็นห้องสตูดิโอนะครับผม ซึ่งก็จะมีเสียงออฟฟิศบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรมากมายนะครับ แล้วผมก็ใส่แมสอยู่ด้วยนะครับผม ให้คุณผู้ชมลองพิจารณาดูครับว่าตอนนี้เสียงไมค์เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองถอดแมสดูนะครับ โอเค อันนี้คือการพูดแบบถอดแมสนะครับกับไมโครโฟนของ Falcon ANC นะครับผม ก็จะสังเกตได้ว่าเสียงมันจะคมชัดขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะไปลอง test ข้างนอกดูบ้างที่มันมีเสียงรถเสียงราเยอะนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับไป โอเคครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ริมถนนกันแล้วนะครับอ่าเสียงที่ได้ยินตอนนี้ครับจะเป็นเสียงจากไมค์จากหัวกล้องนะครับผมเราสังเกตได้ว่านะครับเสียงอ่ารถนะครับ เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันจะเข้าไปเยอะมากนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะลองปรับมาใช้ไมโครโฟนของตัว Falcon ANC ดูครับว่าจะเป็นยังไงครับห้า สี่ สาม สอง อ่าโอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้หูฟังของ A Falcon ANC แล้วนะครับผม สังเกตได้เลยนะครับว่าเสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ เบาลงอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมใส่แมสอยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองถอดแมสดู โอเค อันนี้เราถอดแมสนะครับคุยอยู่ข้างนอกตรงบริเวณที่มีรถวิ่งผ่านเยอะๆนะครับผม เป็นไงบ้างครับ ถือว่าไมโครโฟนของ Falcon ANC เนี่ยทำการตัดเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงแนวเสียงกันต่อเลยนะฮะสำหรับ Falcon ANC ตัวนี้เหมือนที่ได้เกริ่นไว้ช่วงต้นคลิปนะครับว่าเจ้ารุ่นนี้นะครับมันจะอยู่ตรงกลางนะครับระหว่าง Falcon Pro นะครับ Focus Pro นะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องเสียงกลางนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยทาง Noble เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นหูฟัง ไอ อี เอ็ม ของเขานะครับเขาก็จะมีในเรื่องของเสียงกลางแหลมที่ชัดนะครับเบสที่หนักแน่นนะครับในแต่ละรุ่นไปนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเขาจะเอาใจกลุ่มคนที่ชอบเสียงกลางบ้างนะครับโดยรอบนี้เขาจูนเสียงมาที่ เรื่องของเสียงร้องนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเสียงร้องที่ฟังได้ลื่นหูมากๆนะครับเป็นเสียงร้องที่นำหน้าชิ้นดนตรีเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงของเขาเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ถึงกับชัดซะทีเดียวนะครับมันจะมีความ smooth ลื่นไหลอยู่นะครับแล้วก็ติดอุ่นเล็กน้อยนะครับซึ่งตรงจุดนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงแบบสบายๆนะครับอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความชัดเจนหรือความจะแจ้งมากนักนะครับทำให้เราสามารถฟังต่อเนื่องได้นานนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวอะคูสติกนะครับแนวเพลงแจ๊สหรือว่าเป็นเพลงบอสซ่าฟังแบบสบายๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เลยนะครับในส่วนของเสียงเบสเขานะครับก็ถ้าถามว่ามันลงได้ลึกไหมนะครับก็อาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับแต่ว่าเป็นเบสที่ค่อนข้างตอบสนองได้ดีแล้วก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับคือ เวลาที่เราฟังเพลงช้าสบายๆนะครับเบสเขาก็จะค่อยๆเดินแบบแบบเนิบๆนะครับก็คือมันจะเป็นจังหวะที่ไม่ได้เร่งรีบอะไรมากนะครับเนื้อเสียงค่อนข้างนุ่มนวลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปฟังเพลงเร็วนะครับอย่างเช่นเป็นแนวแบบที่เป็นเพลงป๊อปหรือว่าเป็นเพลงป๊อปร็อกอะไรแบบนี้นะฮะเบสของเขาเนี่ยก็สามารถให้ Impact ที่ชัดแน่นแล้วก็มี speed ที่รวดเร็วขึ้นได้นะครับโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเสียงเบสของเขาเนี่ยนะครับมันมีความ ขุ่นหรือความมัวนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าจูนเสียงเบสมาได้ค่อนข้างเคลียร์ทีเดียวนะฮะมาพูดถึงในเรื่องของเวทีเสียงบ้างนะครับรอบนี้ก็ถือว่ามีเวทีเสียงที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยนะครับเราจะรู้สึกว่าขนาดของเวทีกับ image ของชิ้นดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับมันค่อนข้างสมส่วนกันนะครับคือไม่ได้รู้สึกกว้างขวางจนเกินไปหรือว่าไม่ได้รู้สึกคับแคบนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีการออกแบบช่องไฟนะครับมาได้ค่อนข้างพอดิบพอดีเลยนะฮะเสียงแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยกองรวมกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของมิติด้านลึกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ลึกเท่ากับในรุ่นพี่อย่างตัว Falcon Pro หรือว่า Focus Pro นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเสียงของเขา Image ของเขาแล้วก็ตำแหน่งของเขาเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้างกลางๆนะครับในส่วนของย่านเสียงสูงของเขานะครับรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าทาง Noble เนี่ยเขาก็คงคอนเซปต์เอาไว้นะครับในเรื่องของเสียงสูงที่ฟังสบายนะครับแน่นอนว่า ด้วยความที่เขาชูจุดเด่นในเรื่องเสียงกลางเอาไว้นะครับเสียงสูงของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ไปรบกวนในย่านเสียงกลางมากนักนะครับซึ่งมันมีข้อดีนะครับก็คือว่าเวลาที่เราฟังแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแหลมมันไม่ได้ขาดนะเพียงแต่ว่าปลายเสียงของเขาเนี่ยมันจะไม่มีความคมหรือว่าความเป็นประกายมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับข้อดีคือมันฟังได้ลื่นหูฟังได้นานฟังต่อเนื่องได้แบบไม่ล้าหูเร็วนั่นเองนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้าง overall ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าจะโดดเด่นในเรื่องของย่านเสียงกลางเป็นพิเศษก็คือพวกลายกีตาร์เสียงเปียโนนะครับเสียงนักร้องแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งถ้าหากใครนะครับที่ชอบฟังแนวเสียงแบบนี้นะครับก็คือฟังต่อเนื่องนานๆนะครับฟังได้ลื่นไหลไม่ได้เน้นความคมหรือความสดมากนักนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์ทีเดียวนะครับลองแวะเข้ามาฟังดูด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมสำหรับในรุ่นนี้นะครับก็จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนตัว demo นะครับก็จะมีให้ได้ทดลองฟังนะครับอยู่สองสาขานะครับที่สาขาสยามพารากอนนะครับแล้วก็สาขาสเตเดียมวันนั่นเองนะครับส่วนสินค้านะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะสั่งซื้อทาง online นะครับก็สามารถทำได้เช่นเดิมนะครับทางเว็บไซต์ munkong gadget ดอท คอม นะครับแล้วก็ Shopee munkong gadget นั่นเอง และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ